นี่นะครับ เราก็มาวางไว้ตรงนี้เลยครับ ตรงที่หนูมันชอบออกมาหากินเนี่ยครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ เยี่ยมเลยครับ ที่หนึ่งก็ที่แคบๆเลยครับ ตรงนี้เลยครับ เยี่ยมเลยครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมา ไล่หนูกำจัดหนูออกจากบ้านเรือนของเรานะครับ ด้วยนี่เลยครับ ถ่านไฟฉายครับ เราจะใช้แค่ถ่านไฟฉายนะครับ เนี่ยครับ สามารถไล่หนูออกจากบ้านได้นะครับ ในถ่านไฟฉายนะครับ ก็จะมีส่วนประกอบของสารเคมีมากมายครับ เช่นตะกั่ว สารแมงกานิสนะครับ สารปรอท และกรดซัลฟิวริกนะครับ เป็นต้นนะครับ คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าสารส่วนพวกนี้ครับ มันจะเป็นพิษนะครับ เวลาเข้าสู่ร่างกายของหนูแล้วนะครับ ผ่านการหายใจและการซึมเข้าผิวหนัง ก็จะส่งผลให้เกิดอาการเจ็บ ป่วยอย่างเฉียบพลันได้นะครับ หรือเรื้อรัง ทำให้หนูนี้ตายหรือว่า ไม่กล้าไม่กล้ามารบกวนบ้านของเราได้อีกนะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราทุบเลยครับ เราใช้ค้อนนี่แหละครับทุบ เห็นไหมครับ จะมีผงอยู่ครับ เราจะเอาผงเนี่ยแหละครับ ในตัวของถ่านเนี่ยแหละครับออก แค่เอาเลยครับ จะใช้เยอะใช้น้อยก็ได้นะ ถ้าเราใช้เยอะนะครับ มันก็จะช่วยกำจัดหนูได้ไวนะครับ แล้วก็ไล่หนูออกจากบ้านเรือนของเราได้ไวนะครับ เวลามันกินไปนะครับ มันก็จะกลับไปที่รังของมันนะครับ มันก็จะไปตายที่รังหรือว่ามันก็จะหนีไปนะครับ เนี่ยเราใช้แค่นี้พอนะครับ เนี่ยเราได้อย่างนี้นะครับ เราเก็บไว้ก่อนนะครับ ไว้แถวนี้แล้วครับ ก็เรามา ทำส่วนผสมเลยนะครับ ส่วนผสมก็นี่แหละครับ ถั่วลิสงครับ ใช้หนึ่งกำมือนะครับ โขลกเลยครับ โขลกให้ละเอียดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยไปนะครับ แล้วเราก็มาใส่น้ำตาลครับ ใส่น้ำตาล พอประมาณนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำตาลทรายนะครับ เราก็คนเลยครับ คนน้ำตาลทรายให้เข้ากับถั่วก่อนนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็มา ใช้อันนี้ครับ มะเขือเทศครับ ผ่าครึ่งเลยนะครับ มะเขือเทศ ผ่าแล้วก็จะได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับ มะเขือเทศ ก็บีบนิดนึงครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เลยครับ ใส่ถ่านไฟฉายลงไปนะครับเนี่ยครับ ตัวนี้ก็จะเป็น มีสารอยู่ข้างในนะครับ มีสารตะกั่วสาร แมงกานีนะครับ จะเป็นสารพิษทำให้หนู ตายอย่างเฉียบพลันหรือว่ากำจัดหนูได้ง่ายนะครับ สารนี้ครับ แล้วก็ใส่นิทับอีกทีนะครับ เสร็จแล้วครับ อีกอันนึงก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราไปหาที่วางกันเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็มาวางไว้ตรงนี้เลยครับ ตรงที่หนูมันชอบออกมาหากินเนี่ยครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ เยี่ยมเลยครับ ที่หนึ่งก็ที่แคบๆเลยครับ ตรงนี้เลยครับ เยี่ยมเลยครับ คุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้ดีไหมครับผม ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ